นิทานไทย
นางฟ้าแม่ทูลหัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรใหญ่แห่งโลเวนเดลที่นั่นมีเจ้าหญิงชื่อคอนสแตนเทีย ประชาชนเรียกเธอว่าเจ้าหญิงผ้าปิดตา คอนสแตนเทียนั้นสวยตั้งแต่ข้างในมาอย่างข้างนอก เธอมีผมยาวเป็นลอนลงมาถึงบ่าแบบธรรมชาติประกายทอกับแสงอาทิตย์ เสียงของเธอนั้นน่าหลงไหลมากจนทำให้ใบไม้นั้น หันมาหาเสียงของเธอตอนที่เธอร้องเพลง ตอนเด็กๆคอนสแตนเทียนั้นมีเพื่อนมากมายที่จะเล่นด้วยแต่ว่า เมื่อเธอโตขึ้น เธอก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยน้อยลงเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งเธอก็ไม่เหลือเพื่อนเลย เพื่อนๆของเธอเหนื่อยที่จะเล่นเกมเดิมๆซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยหาข้ออ้างที่จะไม่มาเล่นกับเธออีก
<laughs> ที่จริงอะฉันจะไปหาป้านะป้าฉันอยู่ต่างแดนฉันไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนน่ะคือ
คอนสแตนเทียเหลือเพื่อนคนเดียวก็คือหมาของเธอรัสซอน
ไปเอาของมา
คอนสแตนเทียนั้นอยากจะมีเพื่อนมาก เธออยากจะเห็นโลกภายนอกว่าประชาชนเป็นยังไง แต่นางฟ้าแม่ทูลหัวของเธอเตือนราชากับราชินีว่าคอนสแตนเทียจะต้องอยู่ในวังและปิดตาตลอดเวลาก่อนที่จะอายุ 18 ไม่งั้นยักษ์เซอร์เซียจะปลอมตัวมาเป็นราชาหรือราชินี และถ้าคอนสแตนเทียได้เห็นเขาเข้าเมื่อไหร่คอนสแตนเทียจะตกอยู่ในภวังค์มนต์ของเขาและเขาจะพาเธอไปที่แดนของเขา
เจ้าจะมีเพื่อนแค่ไหนก็ได้หลังจากที่อายุ18 ปีนะ หลังจากนั้นเจ้าจะถอดผ้าปิดตาแล้วยักษ์จะทำอะไรเจ้าไม่ได้ ที่จริงแล้วหลังจากอายุ18 ปีเขาต่างหากที่ต้องหนีเจ้านะเพราะว่าแววตาของเจ้าจะทำให้เขาได้กลายเป็นฝุ่น
ตอนคอนสแตนเทียเกิดเสียงร้องของเธอนั้นอ่อนหวานและเพราะพริ้งมากยังกับว่ามันเต็มไปด้วยความหวานของน้ำผึ้งแห่งความสุข พ่อของเธอราชาเซอร์ซีที่ป่วยมากในตอนนั้นอยู่ดีๆ ก็หายดีจากอาการป่วยหลังจากได้ยินเสียงของลูกสาว อาณาจักรนั้น ได้รับพรจากการกำเนิดของเจ้าหญิงและตอนนั้นก็มีการจัดงานฉลองครั้งใหญ่แต่เมฆมืดก็มาปกคลุมโชคชะตาของทารกและนางฟ้าแม่ทูลหัวที่ยิ่งใหญ่รู้ดี ลูกสาวข้ารักษาประชาชนได้ด้วยเสียง <laughs> หลังจากนี้ในโลกจะไม่มีอะไรที่แย่ไปอีกแล้ว
มันเกี่ยวกับลูกท่านนะ
มีอะไรเหรอนางฟ้าแม่ทูลหัว
ข้าเห็นว่าดวงดาวของคอนสแตนเทียนั้นกำลังอยู่ในความอันตรายเพราะว่ายักษ์แห่งเซอร์เซีย แต่ถ้านางสามารถหนีจากการมองเห็นของเขาจนนางอายุ 18 เขาจะไม่มีทางทำอะไรนางได้อีกเลยล่ะ
ท่านจะแนะนำยังไง วันหนึ่งเมื่อคอนสแตนเทียกับรัสซอนไปเล่นที่สวนของวัง ตอนที่รัสซอนเริ่มเห่าใส่พุ่มไม้
อะไรเหรอเจ้าหนู ไม่ว่าอะไร ก็ช่างมันเถอะนะ
แต่รัสซอนไม่ยอมหยุดเห่าเขาเริ่มคาบกระโปรงของคอนสแตนเทียทันทีและดึงเธอ ไปที่พุ่มไม้นั้น
อ๋อรัสซอนทำอะไรเนี่ย หยุดนะ เจ้าหนู รัสซอน
คอนสแตนเทียนั้นสงสัยทันทีเพราะเธอไม่เคยเห็นเจ้าหมาทำอะไรแบบนั้นมาก่อน ความสงสัยของเธอเอาชนะเธอได้ เธอแอบดึงผ้าปิดตาลงมาทำให้แสงอาทิตย์สะท้อนเข้าตาของเธอ
โอ้มันสว่างกว่าแสงในห้องของฉันอีกนะ
คอนสแตนเทียดึงผ้าปิดตาลงมาถึงจมูกหัวใจของเธอนั้นปลื้มปริ่มทันที
อ๋อพระเจ้า รัสซอน เธอน่ารักมากเลย โอ้ เอ๊ะว่ายังไง มีอะไรเหรอ โอ้ นั่นนกเหรอ มันบาดเจ็บนี่นา พามันเข้าไปดีไหม แม่ไม่รู้หรอกว่าฉันเปิดผ้า เราออกไปหน่อย ไปเอานกแล้วกลับเข้าไปกันนะดีไหม
คอนสแตนเทียมุดผ่านกำแพงไปแล้วจับนกขึ้นมาอย่างระวัง
เฮ้เจ้านกหายดีๆนะ เอาความเจ็บปวดของเจ้ามา บินไปทำอุราอีกครั้ง
เมื่อนกบินขึ้นไปคอนสแตนเทียยิ้มออกทันที
ใช่ข้าอยากจะวิ่งตามนกเหมือนกันนะ คุยกับสายลมแล้วก็โอบกอดโลกนี้เอาไว้อะเนาะ แต่ว่าเราต้องกลับไปดีกว่าล่ะ
ว้า เจ้าห้ามไปไหนทั้งนั้น
โอ้
ยักษ์แห่งเซอร์เซีย ซ่อนหลังต้นไม้มาตลอดเขารอโอกาสนี้มาตลอดเวลา สุดท้ายข้าก็ได้เข้าถึงตัวเจ้าหญิงแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่นะ ไม่รัสซอน ไม่
คอนสแตนเทีย รัสซอน
ไม่
ระหว่างทางกลับไปหอคอยแห่งเซอร์เซีย เจ้ายักษ์หยุดอยู่ข้างแม่น้ำแล้วมัดคอนสแตนเทียเอาไว้ข้างต้นไม้ อยู่นิ่งนิ่ง และเจ้าหญิง ตื่นขึ้นมา เมื่อเจ้ายักษ์ดีดนิ้วคอนสแตนเทียก็ตื่นขึ้นมาทันที
อะไรนะ เราอยู่ไหนอะโอ้ยักษ์ เจ้าต้องการอะไรเจ้าลักพาตัวเรามาทำไมกันเจ้าไล่ล่าข้าทำไมกันเนี่ย
ถามอะไรมากมาย แต่ข้าจะบอกเจ้าให้เอง เจ้าเป็นทางแก้คำสาปของข้าที่ทำให้ข้าเป็นยักษ์ข้า จะเอาเจ้าไปให้แม่มดตะวันออก เพื่อที่จะแลกกับอิสระของข้าและนางจะเอาความสามารถของเจ้าไปทำอะไรข้าไม่สนใจหรอกไม่ใช่ธุระของข้า
แม่มดตะวันออกเหรอ
ใช่แล้วนางมีพลังมากมายคู่ปรับของข้าเองยักษ์ แห่งซูล่ารอข้าอยู่ ข้าจะเอาชนะมันแล้วก็เอาแหวนวิเศษกลับมาข้าจะได้ไปหานางแม่มดตะวันออกได้ตอนนี้อยู่นิ่งๆแล้วข้าจะกลับมา เมื่อเจ้ายักษ์หายไป รัสซอนก็มองขึ้นไปที่ต้นไม้แล้วก็เริ่มเห่าทันที เจ้ากระรอกเริ่มกระโดดลงมาจากเปลือกไม้ แล้วก็มองคอนสแตนเทียอยู่แป๊บหนึ่ง มันเริ่มกัดที่เชือก ตอนนั้นเชือกขาดและคอนสแตนเทีย ก็ได้เริ่มโล่งใจ
ขอบคุณมากเลยนะ ข้าจะไม่ลืมเจ้าเลย โอ้ใช่ขอโทษทีนะเราต้องรีบหนีกันแล้วล่ะ
คอนสแตนเทียกับรัสซอนรีบหนีวิ่งไปไกลจนออกไปจากป่าไปยังที่ทุ่งกว้าง ที่ที่แกะกำลังกินหญ้าใต้ท้องฟ้าสดใส เธอเหนื่อยจากการใช้แรง คอนสแตนเทียนั่งลงใต้ต้นไม้แล้วหลับตา และได้ยินเสียงเห่าของรัสซอน
อะไรเหรอรัสโอ้
ขอโทษทีนะคนสวย เจ้าดูเหนื่อยมากเลยนะมีอะไรที่ข้า จะพอช่วยเจ้าได้ไหม เจ้าเป็นคนเฝ้าแกะอย่างนั้นเหรอขอโทษทีนะ ข้าคือเจ้าชายแมกนัส คอนสแตนเทียคิดอยู่สักครู่แล้วบอกว่า
ใช่ใช่แล้วล่ะ แน่นอน <laughs> ข้าน่ะเป็นคนเลี้ยงแกะนี่เองล่ะ ที่จริงเจ้านายของข้าอยากจะให้ข้าดูแลแกะกลุ่มนี้เงียบๆที่นี่แต่ว่าข้ากลัวว่ายักษ์ตะกละจะมาเพราะว่าได้กลิ่นมันแล้วก็พาข้าไป
ไม่มีทาง ข้าไม่ยอมให้หญิงอย่างเจ้าตกเป็นของยักษ์หรอก มากับข้าที่วังของข้า ข้าจะไปคุยกับท่านแม่ราชินีของข้า แล้วท่านจะยินดีที่จะช่วยเจ้าแน่นอน เจ้าชายพาคอนสแตนเทียไปที่วัง ราชินีเห็นด้วยว่าสาวน้อยคนนี้จะช่วยดูแลแกะให้นางได้ คอนสแตนเทียขอบคุณราชินีและเจ้าชาย และหลังจากนั้นคอนสแตนเทียเริ่มทำงานเป็นคนเลี้ยงแกะของอาณาจักร
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงนะอีกไม่นานยักษ์น่ะจะเลิกตามหาเราแล้ว แล้วเราก็จะได้แอบกลับไปที่บ้านของเรา โอ้ข้าน่ะไม่ต้องใส่ผ้าปิดตาอีกแล้วล่ะเนาะ
เจ้าชายแมกนัสที่ชอบความงามของคอนสแตนเทียมาก ไปหานางที่ทุ่งทุกวัน ทั้งสองคนจะคุยและหัวเราะกัน จะคุยกันอย่างสนุกสนาน ในไม่นานก็ตกหลุมรักกัน และคอนสแตนเทียก็แอบลืมบ้านเกิด ลืมพ่อแม่ และลืมเจ้ายักษ์ไป วันหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะถึงวันเกิดปีที่ 18 ของเธอ เจ้าชายแมกนัสกับคอนสแตนเทียกำลังนั่งจับมือกันใต้ต้นไม้ และกำลังสร้างวิมานในอากาศ อยู่ดีๆ เจ้างูพิษก็โผล่มาจากใต้ต้นไม้ แล้วก็กัดเจ้าชายแมกนัส โอ้อ้อ
อ๋อไม่นะงูเหรอ
เจ้าชายแมกนัสเริ่มหน้าเขียว แล้วก็หมดสติไป
โอ้ไม่นะเจ้าชายเจ้าชายของข้าตื่นนะตื่นสิ
ตอนนั้นเอง ราชินีที่ออกมาเดินเล่นกับผู้ว่าการของท่าน อยู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องเพลงอันแสนเศร้า
เสียงนั่นมันมาจากไหนกันนะจงหายดีที่รักแล้วเอาความเจ็บปวดของเจ้าให้ข้ากลับมาหาข้าอีกครั้งได้โปรดละ
และในตอนนั้นเอง เมื่อใบไม้ถูกพัด เจ้าชายแมกนัสก็หายหน้าซีดเขียว แผลงูกัดก็หายไป เจ้าชายค่อยๆลืมตาขึ้นมา คอนสแตนเทีย
ที่รัก
ราชินีที่มองเห็นทุกอย่างอยู่ห่างๆนั้น รีบวิ่งเข้าไปแล้วก็กอดเขาทันที
ลูกข้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
ข้าไม่เป็นไรแล้วท่านแม่ งูกัดข้าและข้าก็หมดสติไป แต่ตอนข้าตื่นขึ้นมาข้าก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย ดูสิท่านรอยกัดหายไปแล้ว
ข้าเห็นทุกอย่าง เจ้าเป็นใครกันเนี่ยฮะ แล้วเจ้าทำแบบนี้ได้ยังไง
คอนสแตนเทีย รู้ว่าเธอไม่สามารถปิดบังได้ต่อไป เธอก็เลยเล่าความจริงทุกอย่าง เจ้าหญิงแห่งโลเวนเดลอย่างนั้นเหรอ ข้าได้ยินว่าราชาเซอร์ซีกับราชินีนิลาดาป่วยมากตั้งแต่ที่เจ้าหญิงโดนลักพาตัว
อะไรนะ อ๋อ ข้าต้องรีบกลับไปหาพ่อแม่แล้วล่ะ
ข้าจะไปกับเจ้า คอนสแตนเทีย รัสซอน และเจ้าชายแม็กนัส ออกเดินทางไปที่อาณาจักรแห่งโลเวนเดล พวกเขาเดินทางไปเรื่อยๆและเมื่อพวกเขาผ่านป่าใหญ่ ยักษ์แห่งเซอร์เซียก็ปรากฏกายต่อหน้า ยักษ์ลักพาตัวเจ้าหญิงได้ในพริบตา และกระโดดขึ้นบนฟ้า การกระโดดทำให้เกิดแผ่นดินไหว ก่อนที่จะหายตัวไป ไม่ อยู่ดีๆแสงสว่างก็มาปรากฏต่อหน้าเจ้าชายแม็กนัส และนั่นก็คือ นางฟ้าแม่ทูลหัว ท่านคือใคร
ข้าคือนางฟ้าแม่ทูลหัว และเจ้าต้องทำตามที่ข้าบอก ยักษ์พาคอนสแตนเทียไปที่วัง แล้วเจ้าจะนำตัวนางกลับมาได้แบบนี้นะ นี่ก็คือ แหวนของข้าเอง แล้วมันจะนำทางเจ้าไปที่วังที่ที่คอนสแตนเทียโดนขัง เอาไปให้นาง และทันทีที่นางได้ใส่มัน นางจะกลายเป็นนกพิราบ
นกพิราบเหรอ นางฟ้าแม่ทูลหัวยิ้มแล้วเอาขวดของเหลวใสๆออกมา แล้วก็รดใส่เจ้าชาย ตอนนั้นเจ้าชายแม็กนัสกลายเป็นนกพิราบแล้วก็บินขึ้นฟ้า ยามบ่ายกลายเป็นค่ำ และคอนสแตนเทีย ก็ยืนเศร้า อยู่ที่ระเบียง บนหอคอยของเจ้ายักษ์ เมื่อนั้นเองนกพิราบ บินลงมาและจิกมือเธอเบาๆวางแหวนให้กับเธอ
อ๋อ ขอบคุณนะนกพิราบ
เจ้ากำลังคุยกับใครอยู่นะ เพราะคอนสแตนเทียตกใจ เธอก็เลยรีบใส่แหวน แล้วเธอก็กลายเป็นนกพิราบสีขาวสวยในทันที เจ้ายักษ์โกรธ เลยรีบวิ่งไปที่ระเบียงของหอคอย แต่ว่ามันก็สายเกินไปนกพิราบตัวเมียตัวผู้ได้บินออกไปก่อนที่เจ้ายักษ์จะคว้าเอาไว้ได้ เจ้ายักษ์โกรธเลยรีบคว้ามือออกไปบนฟ้าเผลอลื่นเสียสมดุลหล่นลงหัวดิ่งลงไปในทะเล นกพิราบทั้งสองบินไปที่ป่า ไปเจอกับนางฟ้าแม่ทูลหัว ที่รออยู่กับรัสซอน
ท่านแม่จงหายดี ท่านพ่อจงหายดี เอาความเจ็บปวดของพวกท่านมาแล้วรักข้าอีกครั้ง รักข้าอีกครั้ง
ตอนนั้นมีผงสีทองคลุมร่างกายของพวกเขา ราชากับราชินีลืมตาขึ้นมา เจ้าหญิงคอนสแตนเทียได้ฉลองวันเกิดปีที่ 18 ทั้งอาณาจักรได้ฉลองอย่างสวยงามพร้อมดอกไม้ไฟมากมาย บนท้องฟ้ามีหน้าของเจ้าหญิงคอนสแตนเทีย ทุกคนสนุกสนานกัน และคอนสแตนเทียมีความสุขมาก ที่ได้เห็นแสงสวยๆบนท้องฟ้าทั่วอาณาจักร และเรื่องราวของคอนสแตนเทียกับเจ้าชายแมกนัสล่ะ แน่นอนพวกเขาสมรสกันแบบหรูหราในไม่กี่ปีหลังจากนั้น ซึ่งงานนั้นมีนางฟ้าจากทั่วโลกเอาของขวัญมาให้พวกเขา และวันนั้น นางฟ้าแม่ทูลหัวก็ได้ประกาศว่า
และมันจะเกิดในวันหนึ่งที่ประชาชนจะบอกว่ากับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะ ว่าขอให้พวกท่านมีความสุขราวกับราชาและราชินีนกพิราบ โอ้เย่ โอ้เย่ โอ้ โอ้